ทุกคนนะคะ เดี๋ยวมากินข้าว สวัสดีนะคะ เรามาพูดประเด็นที่มีคนโยนเงินให้น้องบนเวทีเนาะ มีคนมาตั้งคำถามกับแม่อยู่ แม่ก็เข้าไปดูคลิปแล้วล่ะ คือเอาตรงๆ ผู้ชายคนนั้นเขาเมา <laughs> เมา ถ้าไม่เมาไม่ทำหรอก เขาเมาลูก ไม่มีอะไร เขาโยนใส่เขาก็ไปเลย <laughs> เพิ่นเมา ส่วนที่พี่หมอนอิงเขาไปคอมเมนต์อะไรชุดลิเก คนตัดชุดลิเกนั้นก็ แม่ไปฟังจากช่องลูกแม็กมา บางทีลูกหมอนอิงก็ต้องใจเย็นๆนั่นแหละ แต่ก็ยังดีว่าขอโทษกันแล้ว ก็ถือว่า ผิดก็ยอมรับอย่างนี้นะ ก็น่ารัก พี่หมอนอิงก็น่ารักของเขาล่ะ แต่บางทีก็ เออ ต้องยอมรับว่าตอนนี้น้องมีลิขสิทธิ์แล้ว น้องนางฟ้าเนี่ย คนมีลิขสิทธิ์แล้ว ใครจะพูดอะไรเอ่ยชื่อน้องต้องระวัง เราก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าน้องดังแล้วอะ พอดังแล้วมันไม่ได้ดังธรรมดา ดังแล้วเขามีรางวัลการันตีด้วย เป็นคมชัดลึกอวอร์ด แล้วก็มามีเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอีก เอาลำดับหนึ่งอีก คือมันยิ่งแบบ อัพราคา อัพเกรด อัพลิขสิทธิ์นะ นั่นแหละ ต้องระวัง เลยคือลูกหมอนอิงก็หวังดี ที่เข้าไปบอกว่าได้รับอนุญาตหรือยังที่โพสต์แบบนี้ คือหวังดีแหละ กลัวจะโดนลิขสิทธิ์ แต่ก็มีคนก็ไปด่าเป็นพวกปสด ปสดตาบอด ปสดอยู่ซื่อๆกับพิษ ทั้งที่เรื่องนี้แม่ไม่รู้นะ แม่เพิ่งรู้เมื่อกี้ ไปดูช่องแม่ คุณจะมีคุณภาพมันจะอัพด้วย เอ้ย คุณจะมี เขาเรียกอะไรลูก มีลิขสิทธิ์เนี่ย มันก็ อัพด้วยความสามารถเนาะ แล้วก็ รางวัลต่างๆที่น้องได้ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขา มันไม่ยิงอะไม่ยิงโดนร้องเรียนลิขสิทธิ์ ไม่รู้ว่าไม่โกรธฮะ ถามว่า มีตกใจ มีน้อยใจไหมมี แต่น้อยใจแล้วก็มาทบทวนว่า เพราะอะไร แต่ทีนี้ คือแม่นะเข้าใจมาตลอดอยู่แล้วแหละว่า ทุกการทำงานมันก็มีการลงทุน มีการลงทุน เมื่อเขาลงทุนไปแล้ว เขาก็ต้องให้ผลกำไร เหมือนน้องเนี่ย ถ้าเขาไม่สนับสนุนน้องก็ไม่มีวันนี้ เราก็ ไม่ควรไปโกรธเขา มันเป็นกฎ อยู่แล้ว เพียงแต่แม่ไม่เข้าใจ แม่คิดว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เฉพาะเพลงแต่ไม่คิดว่า คลิปมันจะโดนไปด้วย อันนี้แม่ยังเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ ไม่ได้โกรธเจ้เขา ให้ FC เข้าใจก่อน ถึงแม้ว่าเจ้ไม่ให้เอ่ยชื่อน้องแม่ก็ไม่โกรธเขาหรอกเพราะเขามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์ในตัวน้องเต็มที่เพราะเขาเป็นผู้ปั้น แต่นั่นแหละ ถ้าเขาจะทำแบบ เมตตาคือไม่คิดลิขสิทธิ์ใครเขาทำได้ มันก็เป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่ง เพราะตอนนี้ บอกได้เลยว่าเขาปังมาก เงินเขาเข้าทุกทิศทุกทาง แต่ถ้าเงินเขาจะ เสียหายไปก็เพราะว่า ไปลงทุนผิด เหมือนผลิตสินค้ารู้อยู่ว่าไม่มีคนบริโภคเขาก็ยังไปผลิต นั่นแหละจม ทุนหายกำไรหด ถ้าเราไปลงทุนกับคนที่มันไม่ประสบความสำเร็จมันก็จะจม คนเราอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกลูกตายหมดอย่าไปโกรธไปเกลียดกัน เขาไม่ให้เราเชียร์ออกหน้าเราก็เชียร์ในใจ <laughs> เหมือนที่แม่พูด FC ณวันนี้มันเป็นแต่ FC น้องไง มัน FC ลูกอายก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆ ว่าแล้วเสีย หนังยาง แต่ ถ้าอยากมี FC แบบ ที่อยู่กับเรา เราต้องใจกว้าง แต่บางครั้ง เขาก็อาจจะนึกถึงผลประโยชน์เป็นหลักนะ บางทีการให้มันก็ ยิ่งใหญ่ แต่เขาก็หยุดให้แล้ว เขาก็จะโกย ผลประโยชน์จากสิ่งที่เขาลงทุน มนุษย์ทุกคนมีความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละ แต่อยู่ที่ว่า จะไม่มากไม่น้อย เหมือนคุณชัดเตาปูนเนี่ย ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ คุณชัดเตาปูนนะ แกสร้างบ้านให้คนอยู่นะ คุณชัดเตาปูนเนี่ย แกสร้างบ้านให้คนอยู่ฟรีๆเลย นั่นก็คือเขาก็มีบารมี พอได้แล้วก็แบ่งปันแบบนี้ค่ะ สับปะรดหมดแล้วใช่ไหมลูก
ไม่มีแล้ว กินส้ม
เออเอาแตงโมกินนะ เมื่อวานกินหมึกวันนี้กินกุ้ง เออ ประเด็นที่มีคนโยนเงินใส่น้องก็ เขาไม่มีเจตนาหรอกเท่าที่แม่ดูเขาเมา เขาคงยื่นนานแล้วน้องไม่ยอมก้มรับไงเขาเลยหวานเลย แล้วก็ทำอยู่นะ แต่น้องก็คงเซฟแหละ คงไม่กล้ารับ คงเห็นแล้วว่าเมา น้องก็ไม่กล้าก้มรับทีในเรื่องของเรื่องอ่ะ มันมีความเสี่ยงที่เขาจะดึงน้องลงจากเวที น้องก็ต้องระวังตัว พอไม่ก้มรับเขาก็ซัด เป็นเรื่องปกติ ผักเหลียง ก็ประมาณนี้คุณโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ใครก็อย่าถือสาแม่หญิงนะ บางทีมันตอบไม่หมด แม่ก็ขอกราบขอบคุณตรงนี้นะคะ รักทุกคนค่ะ FC ใหม่ FC เก่าขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์กันทุกท่านเลยค่ะ